สวัสดีค่ะ มาพบกับรถเช่นเคยนะคะ วันนี้รถจะมาส่งมอบรถใหม่นะคะ เป็นรุ่น 4 ประตู Highlander ตัว Z นะคะ เครื่องยนต์ 1,900 ซีซีนะคะ ราคารถอยู่ที่ 889,000 บาทค่ะ เป็นสีขาวมุกค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูความพึงพอใจของลูกค้าเกี่ยวกับรถคันนี้กันนะคะ เชิญด้านนี้เลยค่ะ ค่ะ รถคันนี้ถูกใจไหมคะพี่มุกดา
อ๋อถูกใจมากเลยค่ะสวยมากแล้วก็พนักงานบริการดีมากเลยค่ะคุณโรสค่ะเยี่ยมมากเลยค่ะ
ค่ะ การไฟแนนซ์จัดง่ายไหมคะ
อ๋อจัดง่ายมากเลยค่ะไฟแนนซ์ไปถึงที่เลยนะคะแล้วก็พูดคุยกันง่ายค่ะ
ค่ะขอบพระคุณมากนะคะค่ะออกรถคันนี้ไปขอให้พี่มุกดาเฮงๆรวยๆนะคะเดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วเดี๋ยวเราก็ ไปส่งมอบรถลูกค้ากันนะคะค่ะแล้วมาพบกับรถในคลิปต่อไปค่ะบ๊ายบายค่ะ